วัสดีครับ อืม ผมได้คุยกับบางตลอนะ ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องตรงหน้าแดชบอร์ดนี่นะ เราก็เลยจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะ วันนี้ผมก็เลยจะใช้ข้อมูลของตลอผมนะ ก็สรุปของเดือน มิถุนาปีหกห้า ก็ ตอนแรกก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ด อันอันแรกมันจะเป็นแสดงสรุปรายวันนะ ค่า default นะ จะแสดงสรุปรายวัน อันนี้ก็คือผมอัดเวลาตอนตีห้านะก็จะยังไม่มีข้อมูล แต่สรุปรายเดือนเนี่ย มันก็จะมีข้อมูล คือข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงสิ้นเดือนนะ มันจะ default ให้ค่า วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือน อันนี้เราสามารถที่จะเลือกวันที่เริ่มวันที่สุดแล้วแต่เรานะ อ่า ซึ่งค่าที่ default เนี่ย มันจะแสดงค่าทั้งหมดออกมาก่อน อันนี้ถ้าผมเลือกเฉพาะ รถรยหนึ่งนะ ผมก็จะเอาข้อมูลรถชนิดอื่นออก ข้อมูลเหล่านี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะ เนี่ย ผมมาออกปุ๊บ รถข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป อันนี้เฉพาะรถรยหนึ่ง แต่ถ้าผมเอารถรยสองด้วย ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป เอารยสามด้วย ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป ถ้า เราเอาข้อมูลออกติ๊กออกเนี่ย อ่า อันนั้นคือเราไม่ได้เลือก แต่ถ้าเราติ๊กใส่ อันนั้นก็คือเลือกว่าเราจะเอาข้อมูลของกลุ่มไหนบ้าง ส่วนบริษัทเนี่ยมันก็จะ default ค่าที่เป็นค่าทั้งหมดนะ ค่าที่แสดงมาเป็นค่าทั้งหมด ถ้าผมเลือกเฉพาะบางบริษัท ถ้าสมมติออกของจรัญ ก็จะมีข้อมูลของบริษัทจรัญว่ามีทั้งหมดกี่คัน หน้าสรุปรายเดือนนะ ตรงหน้าแดชบอร์ด ส่วนใบเสร็จ ใบเสร็จนี่สมมุติว่าจำไม่ได้ ผมใส่ แปดห้าสี่หนึ่งนะ อันนี้ก็สามารถที่จะ อันนี้ก็อธิบายไปหลายรอบน่าจะรู้เรื่อง ก็กดค้นหา ผมก็จะเลือก ทะเบียนขึ้นมานะ แปดห้าสี่หนึ่ง ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมา ทีนี้ผมอยากรู้ว่าผมเนี่ย เคยมาต่อภาษีกี่ครั้งนะ อันนี้ผม ใช้ทะเบียนผม เทสมาก ทดทำเทสหลายครั้งนะ ก็จะมีมาหลายครั้ง ก็กดตรงนี้นะฮะ ดูว่าเคยมากี่ครั้ง เนี่ยก็แสดงว่าเนี่ยทะเบียนรถผมเนี่ย เคยมาทั้งหมดแล้วเจ็ดครั้งนะ จริงๆแล้วมันเป็นเราเทสมันอยู่เรื่อยเทสมันอยู่เรื่อยมันก็เลยมีเยอะกว่า ทะเบียนอื่น อ่า อันนี้คือใช้ตรงนี้ ส่วน ส่วนตรงนี้นี่สมมุติว่า ถ้ากดอันนี้คือต้องใส่ให้ครบสามมันนะ เราก็จะกดข้อมูลตรงนี้ได้ เพราะถ้าข้อมูลเจอก็จะข้อมูลก็จะดึงขึ้นมา ยังไงก็รบกวนสละเวลาดูคลิปให้นิดนึงนะครับ เพราะว่า พอคุย ทางโทรศัพท์แล้วก็ ดู บอกว่าเหมือนไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ทีนี้พอเราจะแนะนำทาง AnyDesk ก็ เหมือนท่านไม่ค่อยสะดวกนะ เหมือนไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วถ้าท่านนะ ให้เรา AnyDesk หรือได้พูดคุยนะทำให้โปรแกรมของเราได้พัฒนาขึ้นไปนะเพราะว่าเราจะเอาข้อมูลจากของผู้ใช้เนี่ย มาปรับให้สอดคล้องอให้ใช้ง่ายขึ้นนะ ก็หลายๆท่านก็ไม่ค่อยสะดวกที่จะคุย ทาง AnyDesk ถ้าคุยทางโทรศัพท์เองเนี่ย บางทีเราก็ไม่เข้าใจท่านนะ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะก็คือส่วนที่ เงินสดรายวัน เงินสดรายวันเนี่ยถ้าเราใส่ข้อมูลแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะบันทึกให้อัตโนมัตินะก็จะบันทึกให้อัตโนมัติเลย อันนี้ไม่ไม่ต้องมากดบันทึก อันนี้ก็คือทำให้ท่านสะดวกขึ้นนะ ก็กลุ่มแรงงานอื่นๆนะฮะแรงงานอื่นๆก็ เราจะค่าข้ามวันไปแล้วเราจะไม่ให้แก้ไขนะถ้าท่านมีความจำเป็นที่จะแก้ไขก็โทรมาแจ้งเรานะ เราก็จะแก้แก้ไขให้ท่านต้องแจ้ง ทะเบียนแล้วก็ชื่อตรองท่านนะเพราะว่า เราก็จะไม่ทราบทะเบียนหรือว่าคันที่มีปัญหาคืออะไรเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้เพราะว่ามันต้องมี ตัวข้อมูลของท่านที่จะเป็น keyword ในการที่เข้าไปแก้ไข มีอีกอันหนึ่งก็คือตั้งค่าสารตรวจสภาพ สำหรับตรอที่เพิ่งเปิด user นะ เราก็แนะนำให้ท่านลองเล่นตรงตั้งค่าสภาพเราก็ทำให้เป็นเบื้องต้นก่อนเฉย หลังจากแก้เสร็จเราก็กดบันทึกที่นี่ บันทึกที่นี่ ถ้าข้อมูลเราที่ออกใบเสร็จไปแล้วเนี่ยมันผิดหรืออะไรก็แนะนำให้มาที่ตรงรายงานใบเสร็จนะ ถ้าเป็นข้อมูลที่อยู่ในวันเนี่ยมันจะแก้ไขได้เราก็กดที่ดินสอตรงนี้นะครับอันนี้คือมันข้ามวันแล้วก็แก้ไขไม่ได้แล้ว เพื่อให้ท่านสะดวกนะในการที่เพราะว่าถ้าท่านเรียกมาแก้ไขมันจะ มันจะเป็นการเพิ่มข้อมูลไปเรื่อยๆ อ่าถ้าจะแก้ไขต้องมาที่รายงานใบเสร็จมันก็จะแสดง ตรงนั้นเลยแล้วก็กดตรงดินสอก็เข้าไปแก้ไขแล้วก็สามารถที่จะบันทึกและพิมพ์ซ้ำได้เลย ยังไงก็ฝากแนะนำ AnyDesk หรือคุยกับเราเพื่อที่เราจะได้พัฒนาโปรแกรมแล้วก็มีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามาในไลน์กลุ่ม